สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะขอต้อนรับเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งนะวันนี้คลิปนี้นะต้นจะพาไปดูนะประวัติของชายคนหนึ่งนะจะเรียกว่าเป็นลุงแล้วก็ว่าได้นะเขาเนี่ยอายุ เจ็ดสิบ ปีบวกๆแล้วทุกคนนะครับชื่อลุงวอยเช็คนะครับอยู่ที่ประเทศเอ่อโปแลนด์นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือจากที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยหุ่นของเขาเนี่ยคือแบบสุดยอดมากๆแล้วก็ความคล่องตัวหรือว่า performance ในการออกกำลังกายก็ยังดีอีกด้วยวันนี้ในคลิปนี้ต้นจะพาไปดูว่าเขาเนี่ยมีเทคนิคอะไรนะครับแล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยเป็นแบบไหนครับ คุณลุงวอยเช็คนะครับหรือที่รู้จักกันในชื่อ Fit O Boy นะใน ไอ จี ของเขาเนี่ยสามารถไปติดตามได้นะเป็นบุคคลที่เออก็เรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนี่แหละนะครับในประเทศโปแลนด์แล้วก็เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพนะครับแล้วก็การออกกำลังกายประวัติเนี่ยของเขาเนี่ยเคยเป็นครูนะครับที่สอนพละแล้วก็เป็นโค้ชให้กับสโมสรฟุตบอลอีกด้วยนะเป็นเวลานานกว่า ยี่สิบ ปีเลยแต่ว่าหลังจากที่เขาเกษียณเนี่ยเขาก็เริ่มกลับมาฝึกซ้อมนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องของเขาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีรูปร่างนะครับกล้ามเนื้อที่แข็งแรงแล้วก็กระชับอีกด้วยนะครับแม้ว่าเขาจะมีอายุปาเข้าไป เจ็ดสิบ บวกๆแล้วทุกคนซึ่งก่อนที่เขาจะเกษียณเนี่ยต้นเคยเห็นภาพของเขาหลังเกษียณนะแม้จะเป็นครูสอนพละแต่ก็ไม่ได้แบบหุ่นดีตั้งแต่แรกทุกคนแสดงว่าตอนที่เขาเริ่มออกกำลังกายเนี่ยก็คือหลังจากที่เขาเกษียณแล้วจุดเริ่มต้นของเขาเลยนะที่หันมาออกกำลังกายเนี่ยก็คือการชักชวนจากลูกชายของเขาเองนะเพราะว่าลูกชายเขาก็จะเป็นคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการออกกำลังกายอยู่แล้วนะแต่เห็นพอตัวเองเกษียณนะครับก็เลยแบบประมาณว่าแบบชวนกันมาเล่นนั่นแหละนะครับโดยตอนแรกเนี่ยเขาก็เล่นเป็นพวก light exercise ทั่วไปซึ่งในตอนเริ่มเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าการดึงข้อแค่ครั้งเดียวเนี่ยทำไมมันถึงยากขนาดนี้นะก็เลยมีคำถามเข้ามาในหัวของเขาครับว่าถ้าไม่เริ่มตอนนี้แล้วจะเริ่มตอนไหนวะหลังจากนั้นเขาก็เริ่มออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องนะทั้งการวิ่งหรือว่าการออกกำลังกายพื้นฐานอยู่ที่บ้านเป้าหมายของเขาเลยก็คือการพัฒนาทั้งคุณภาพในการนอนแล้วก็สุขภาพนะแบบองค์รวมหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันหลังจากที่ทุกอย่างไปได้ดีนะเขาก็เริ่มออกกำลังกายให้ challenge ยิ่งขึ้นนั่นก็คือกีฬาแบบ CrossFit นั่นเองนะครับจะเป็นการออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนตัวของข้อต่อที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายมุมอีกด้วยอีกทั้งก็ช่วยพัฒนานะครับตัวกล้ามเนื้อหัวใจเข้าไปด้วยพอเล่นไปสักระยะหนึ่งเลยเนี่ยการ train ของเขาเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าก็เข้าสไตล์ athlete หรือว่านักกีฬาท่านหนึ่งเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปชวนแฟนนะครับเขามาเล่นด้วยเหมือนกันนะจากที่ทุกคนเห็นนะครับว่าความคล่องตัวของทั้งคู่เนี่ยสามารถทำได้ดีแม้ว่าจะมีอายุเยอะแล้วก็ตามและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆเลยก็คือลุงคนนี้เนี่ยวอยเช็คเนี่ยเขาเล่น calisthenics ด้วยทุกคนแม้ว่าเขาอายุจะปาเข้าไป เจ็ดสิบ ปีแล้วนะแต่ก็สามารถเล่น back lever นะหรือว่าจะเป็น handstand ก็ได้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเขาออกกำลังกายค่อนข้างหลากหลายมากๆ ทั้งการฝึกบาร์เดียว บาร์คู่นะครับ หรือว่าจะเป็นการฝึกดึงข้อแบบหลากหลายการจับบาร์เพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยพัฒนาได้หลายๆมุม รวมถึงผสมการฝึกทั้งแบบเร็วนะครับ แล้วก็เพิ่ม speed ของความแข็งแรงและความทนทานของกล้ามเนื้ออีกด้วย นอกจากการฝึกความแข็งแรงแล้วนะ เขายังฝึกที่เป็นตัว functional movement ด้วย เพื่อพัฒนาทั้ง balance นะครับ ความคงตัวของข้อต่อแล้วก็กล้ามเนื้อ และประสิทธิภาพของฟังก์ชันร่างกายที่ค่อนข้างครบหลังจากฝึกแบบนี้มาสักระยะเนี่ยเขาก็ได้เริ่ม challenge ใหม่ๆ เช่นท่า handstand ซึ่งมันเป็นอีก skill ที่ใครหลายคนเนี่ยไล่ล่าอยู่เนาะ ทั้งกีฬาที่เป็น calisthenics เอยหรือว่าจะเป็นสายโยคะนะครับ ถือว่าไม่ใช่ท่าที่แบบง่ายๆ หรือว่าหมูหมูขนาดนั้น อุปกรณ์หลักและโปรดปรานสำหรับเขาในการเริ่มออกกำลังกายเลยเนี่ยก็คือน้ำหนักของตัวเขาเองครับ เพื่อให้ร่างกายมีกล้ามเนื้อที่สวยงาม โดยที่ใช้อุปกรณ์เสริมภายนอกให้ได้น้อยที่สุดซึ่งในทุกสัปดาห์นะเขาบอกว่าการ train ของเขาเนี่ยไม่ใช่เพื่อทำสถิติใหม่ๆ แต่เพื่อเพิ่มการ active ของร่างกายให้เขาสามารถใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างมีพลัง และก็มีประสิทธิภาพครับ นอกจากนี้เนี่ยเขายังเล่นกีฬาที่หลากหลาย อย่างเช่นว่ายน้ำวิ่งระยะสั้นนะครับ วิ่งระยะยาว หรือว่าจะเป็นบาสเกตบอลด้วย ซึ่งบทความที่ต้นเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยต้นได้แปลนะมาจาก ไอ จี ส่วนตัวของเขาเองนะครับ หรือว่าจะเป็นช่องนะใน YouTube ช่องหนึ่งที่ชื่อ Health and Longevity นะครับ ถ้าการแปลของต้นนะครับมีส่วนไหนที่ผิดพลาดไปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปบทความกันดีกว่านะครับว่าเราได้บทเรียนอะไรบ้างที่เราสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับ อย่างแรกเลยนะที่ไม่พูดไม่ได้ แล้วก็เป็นหัวข้อที่สำคัญก็คือไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่นะครับไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ครับ จากที่ต้นบอกไปต้นคลิปนะว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ออกกำลังกายนะครับมาตั้งแต่สมัยแบบวัยรุ่นหรือว่าอะไรงี้นะ แต่ว่าเขาเนี่ยได้เริ่มตอนที่หลังจากเขาเกษียณแล้ว ดังนั้นแสดงว่าเขาเนี่ยเล่นมาแค่สิบปีกว่าๆเท่านั้น แต่เพื่อนๆเห็นไหมว่าเขาก็สามารถมีหุ่นนะครับแล้วก็ความคล่องตัวที่ค่อนข้างสูงนะครับ และต้นเคยแบบได้รับคำถามว่าถ้าเราอายุเยอะแล้วนะเราจะกลับมาเล่นหรือว่าอะไรพวกนี้มันจะสายเกินไปหรือเปล่า ต้นคิดว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์แล้วก็เป็นหลักฐานยืนยันได้ว่า ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่แล้วนะครับยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ตัวต้นเองอาจจะพูดไม่ได้เพราะว่าเพิ่งจะอายุ ยี่สิบเก้า ปีเนาะแต่ก็คลิปนี้ก็จะทำให้ต้นรู้นะบทเรียนที่สามารถทำให้ต้นออกกำลังกายต่อเนื่องไป จนอายุเยอะๆหรือว่าหลังเกษียณตัวเองได้ครับ อย่างที่สองนะเริ่มต้นจากสิ่งที่ง่ายและใกล้ตัวนะไม่จำเป็นต้องรีบเก่งหรือว่ารีบหุ่นดี การออกกำลังกายของ วอยเช็ค เนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ดูบทความนะครับเขาจะบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการทำ personal record นะครับหรือว่าสถิติใหม่ๆ แต่เขาเนี่ยต้องการเพิ่มการ active ของร่างกาย แล้วก็การเล่นในแต่ละวันเขาก็จะไม่ได้แบบหักโหม หรือว่าเป็นนักกีฬาอะไรขนาดนั้นจนเกินไปนะครับดังนั้นต้องคิดว่าอันเนี้ยเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่สำคัญนะครับแล้วต้นก็ เคยนะถลำเข้าไปแหละว่าแบบมีความบ้านะในการเล่นเพื่อแบบทำลายสถิติตัวเองตลอดเวลา แต่พอมาหลังๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเออการที่เราได้ active ร่างกายของตัวเองในทุกๆวันแล้วก็ยังเคลื่อนที่ได้คล่องตัวแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่วิเศษที่สุดแล้ว ข้อนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถออกกำลังกายในระยะยาวได้ค่อนข้างดีครับ บทเรียนที่สามนะครับความหลากหลายของกีฬาและการออกกำลังกายเนี่ยช่วยให้ร่างกายมีประสิทธิภาพแบบองค์รวมได้ดียิ่งขึ้น ในช่วงเริ่มต้นนะครับของการเล่น calisthenics ประมาณ หกถึงเจ็ด ปีที่แล้วที่ต้นเริ่มเนี่ยคือความรู้มันก็ยังน้อยเนอะเราก็รู้สึกว่า เอ่อแค่เราเล่นได้เยอะขึ้นนะครับแค่เราบ้าพลังนะครับมันไม่มี skill ไหนที่เราไม่สามารถทำได้นะครับแต่พอมันผ่านมา ห้า หก เจ็ด ปีนะเราเริ่มรู้ว่าการออกกำลังกายนะครับมันไม่ได้มีแค่มิติเดียวนะครับไม่ได้มีแค่มิติของความแข็งแรงนะครับมันจะมีในเรื่องของ range of motion ด้วยมีในเรื่องของข้อต่อด้วยมีในเรื่องของเส้นเอ็นด้วยเราก็ต้องศึกษาแล้วว่าเราจะนะครับพัฒนาการออกกำลังกายหรือว่าประสิทธิภาพนะครับในหลายๆส่วนของร่างกายที่ต้นพูดไปเนี่ยให้มันค่อยๆพัฒนาไปพร้อมกันได้ไหมให้มันนะครับลดโอกาสการเกิดการบาดเจ็บได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ต้นรู้สึกว่า วอยเช็คเขาให้ความสำคัญแหละนะครับจากที่ทุกคนสังเกตที่ต้นบอกไปเขาก็เลยเล่นกีฬาที่ค่อนข้างหลากหลายเพื่อให้ร่างกายนะครับมันสามารถพัฒนาได้หลายๆมิตินั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นบทเรียนที่ ต้นสรุปมานะครับจาก บทความนะครับของคุณลุงนะครับวอยเช็คในอายุ น่าจะเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับจะมีเซตออกกำลังกายนะครับที่ต้น customize ขึ้นมาเองนะครับให้เลียนแบบกับตัวเป้าหมายของคุณลุงวอยเช็คที่มีการผสม functional มีการผสมตัว mobility นะครับแล้วก็มีการผสม strength training balance ด้วยนะครับมีหลากหลายนะครับหลากหลายหมวดเลยแล้วก็ผสมเข้าเป็น circuit แล้วก็เล่นรวมกันนะความหนักเนี่ยจะอยู่ที่ปานกลางไม่ได้หนักเวอร์จนเกินไปให้หายใจไม่ทันแต่ว่าเรายังคงโฟกัสได้อยู่นะครับแล้วก็หวังว่าน่าจะเป็นไอเดียให้สำหรับใครหลายคนนะครับในการจัดเซต workout ของตัวเองได้อย่างแน่นอนครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับตอนนี้ TLLK Membership นะครับอัปเดตโปรแกรมแบบ functional เข้ามาแล้วนะครับเป็นรูปแบบการออกกำลังกายที่พัฒนาทั้งความแข็งแรงและความสมดุลของกล้ามเนื้ออีกทั้งยังช่วยฝึกความคงตัวของข้อต่อแล้วก็พัฒนาบุคลิกภาพไปในตัวใช้เวลาต่อวันนะครับแค่ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีเท่านั้นมือใหม่แค่ไหนก็สามารถเริ่มได้เพราะโปรแกรมเนี่ยมีการจัดเลเวลให้ฝึกตามแบบไม่ต้องคิดเองแถมฟรี Ebook สำหรับการจัดตารางและเทคนิคการดูแลสารอาหารเบื้องต้นที่ใครๆก็สามารถเริ่มได้มีเรื่องราวความสำเร็จของเพื่อนๆมากกว่า หนึ่งพัน คนสมัครได้ทั้งเวอร์ชันคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือนะครับแล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สำหรับการออกกำลังกายในช่วงแรกนะครับต้นจะใช้เวลา สามสิบ นาทีในการเทรนข้อต่อที่ใช้ในการ workout ของเราวันนี้การเพิ่มระยะของข้อต่อเนี่ยจะช่วยให้ระยะที่มันถูกจำกัดเนี่ยถูกขยายขึ้นและลดการชดเชยกล้ามเนื้อในมัดที่เราไม่ต้องการได้ค่อนข้างดี จากที่ทุกคนสังเกตนะจะเห็นได้ว่าท่าในการ train ข้อต่อเนี่ยจะมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะครับเมื่อเทียบกับการ train กล้ามเนื้อตรงที่กล้ามเนื้อของเราเนี่ยแทบจะไม่มีการยืดหรือว่าหดเลยแต่จะเป็นการใส่แรงต้านให้กับตัวข้อต่อของเราในมุมต่างๆนั่นเองครับช่วงนี้ในสิ่งที่ต้นแก้เป็นพิเศษเลยก็คือเรื่องของการเปิดสะโพกนะครับแล้วก็การหมุนสะโพกเข้าทางด้านใน หลังจากนั้นนะครับเข้าเซตหลักของเราท่าแรกที่ต้นใช้เปิดจะเป็นท่า pull up ที่ผสม grip นะครับการเล่นทั้งแบบคว่ำแบบหงายแล้วก็แบบจับตรงเพื่อให้ได้กล้ามเนื้อหลากหลายมากยิ่งขึ้นตามคอนเซปต์ของลุงวอยเช็คครับต้นจะเล่นเพียงห้าครั้งแบบจังหวะช้าๆนะเพราะว่าไม่ใช่วันเล่น pull day หลักของต้นแต่จะเป็นการผสมท่าเพื่อให้ workout สำหรับวันนี้นะมีความสนุกมากยิ่งขึ้น ต่อท่าที่สองนะครับ Carry Reverse Lunge ต้นใช้ดัมเบล เจ็ดจุดห้า กิโลกรัมสองข้างถืออยู่เหนือหัวและพยายามยกสะบักของเราตลอดเวลาความท้าทายของท่านี้นะเวลาที่เราเล่นเนี่ยลงในท่า reverse lunge สะโพกของเราเนี่ยจะม้วนแต่แขนของเราต้องเปิดให้ตรงเต็มที่ดังนั้นเนี่ยท่านี้จะได้ทั้ง mobility ของหัวไหล่ในทิศเปิดขึ้นกระดูกทรวงอกแล้วก็การม้วนสะโพกบวกกับ balance ลำตัวไปในหนึ่งท่าหากใครที่อยากลองเนี่ยต้นขอเตือนว่าให้เล่นแบบมือเปล่าก่อนก็ได้นะครับเพราะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนค่อนข้างเยอะนิดนึงครับท่านี้เนี่ยต้นเล่นนะ แปดถึงสิบ ครั้งต่อข้าง ท่าที่สามนะครับ Single Leg Glute Bridge นะครับหรือการเล่นก้นแบบขาเดียวและใช้อุปกรณ์น้อยที่สุดแบบสไตล์ที่ลุงเขาชอบซึ่งเทคนิคการโฟกัสก้นเนี่ยคือก่อนดันขึ้นหลังล่างของเราเนี่ยจะแนบพื้นตลอดเวลาเวลาดันก็ดันไม่เกินระยะที่เข่าของเราสามารถเปิดได้นะครับและก็หลังล่างของเราก็จะต้องไม่แอ่นด้วยก้นเนี่ยเป็นกล้ามเนื้ออีกส่วนหนึ่งเลยนะครับที่ถ้าเรารู้สึกถึงเขาได้ดีเนี่ยและพัฒนาความแข็งแรงจะช่วยเรื่องอาการปวดหลังได้ดีมากๆต้นจะทำสิบสองครั้งต่อข้างนะครับจังหวะช้าแล้วก็เน้นโฟกัสครับท่าที่สี่นะครับ kneeling jump one leg on box สลับมาเล่นท่า explosive กันบ้างโดยการนั่งชันเข่าเนี่ยจากนั้นเนี่ยพลิกสะโพกมาในท่ายอง squat แล้วกระโดดขึ้นกล่องแค่หนึ่งขา แล้วทรงตัวท่านี้จะได้ทั้งความคล่องตัว balance ลำตัวแล้วก็ข้อต่อ และฝึกสมองในการเลือกใช้ฟังก์ชันของร่างกายครับทำห้าครั้งต่อข้างนะครับรวมก็เป็นสิบครั้งต่อหนึ่งเซต ท่าที่ห้า Sumo Deadlift ต้นจะใช้น้ำหนักไม่เยอะมากนะที่ สิบสองจุดห้า กิโลกรัมเพราะดัมเบลที่ห้องเนี่ยมีเท่านี้ครับจากนั้นเนี่ยเราจะเปิดช่วงเท้าของเรากว้างกว่า deadlift ปกติและปล่อยดัมเบลลงด้านล่างนะครับหลังล่างไม่แอ่นนะครับลงจนเกือบสุดแล้วดันขึ้นโฟกัสก้นช่วยในเรื่องของการเปิดสะโพกแล้วก็เสริมความแข็งแรงของก้นได้ค่อนข้างดีต้นจะทำประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับแล้วปิดจบด้วยท่าการเกร็งค้าง สิบ วินาทีแล้วค่อยดันกลับมาในท่าเตรียมครับ ท่าที่หก Dumbbell Cossack Squat นะครับเป็นอีกท่าที่เล่นทั้งหน้าขาและก็ก้นรวมถึงต้นขาด้านในเน้นทำช้าและเปิดสะโพกเท่าที่เราจะทำไหว สิบ ครั้งต่อข้างข้อควรระวังของท่านี้ก็คือเวลาที่เราดันขึ้นเนี่ยไม่ควรเชิดก้นของเราขึ้นก่อนควรทำให้ลำตัวของเราเนี่ยไปพร้อมๆกันทั้งตัวนะครับจะช่วยลดการชดเชยที่หลังล่างได้
และท่าสุดท้าย band knee flexion เกี่ยว band กับเท้าหนึ่งข้างนะครับ อีกหนึ่งข้างเนี่ยเหยียบลงกับพื้น จากนั้นดึงเข่าขึ้นให้สุดระยะนะครับ แต่สะโพกของเราเนี่ยไม่ควร drop หรือว่าหย่อนลงมาทางด้านข้าง เป็นการฝึกกล้ามเนื้อเชื่อมกระดูกเชิงกรานนะครับ เป็นมัดที่ไม่ค่อยมีใครฝึก แต่มีประโยชน์ในท่า calisthenics ค่อนข้างหลายท่ามากๆเลย ทำ สิบถึงสิบสอง ครั้งต่อข้างนะครับ โดยต้นจะเล่น เจ็ด ท่านี้นะครับ วนติดกันนะพักระหว่างท่าเนี่ยเล็กน้อยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะครับ สี่ รอบนะครับ แล้วก็พักระหว่างเซต เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที เป็นวันที่ทั้งสนุกนะโฟกัสกล้ามเนื้อได้ดี แต่ก็ไม่หอบจนเกิดการชดเชยกลุ่มกล้ามเนื้อที่เราไม่ต้องการครับ และนี่ก็เป็นเซตออกกำลังกายที่ต้นนะครับ ดัดแปลงนะเพื่อให้เข้ากับเป้าหมายของคุณลุงวอยเช็คนะครับที่มีการเสริมทั้งความแข็งแรงนะ balance แล้วก็ speed เข้าไปในตัวนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆนะครับมีวันเล่น Legs Day อยู่แล้วก็สามารถเลือกท่านะครับเข้าไปผสมในวันเล่นได้เลยนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะให้บทเรียนอะไรหลาย ๆ อย่างกับเพื่อนๆไปปรับใช้กับการออกกำลังกายหรือว่าชีวิตของเพื่อนๆกันนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจให้ช่อง TLLK ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ต้นต้องไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Beseech you.